อ่ะการแยกพยัญชนะต้นสระวรรณยุกต์ตัวสะกดนะคะ พยัญชนะต้นมีอยู่สองตัวก็คือตัวอะไรคะ อ่ะกอไก่แล้วก็ลอลิง ที่มีสองตัวเพราะว่าอะไรเอ่ย อ่ะเป็นคำควบกล้ำก็เลยมีสองตัวและสระคือสระอะไรคะ สระเอือ มีตัวสะกดไหม อ่ะไม่มีตัวสะกดปรบมือสองครั้ง ได้คำไหนต้องบอกคุณครูว่าพยัญชนะต้นสระตัวสะกดและวรรณยุกต์คืออะไรนะคะ อันดับแรกครูขอสุ่มเลขที่ก่อนจะเป็นเลขที่ไหน อ่ะ มาดูว่าเด็กๆเนี่ยจะแยกพยัญชนะสระตัวสะกดได้หรือเปล่า เอาเลขที่ก่อน อ่า มาดูเลขที่ก่อนจะเป็นใครเอ่ย เลขที่ใครสิบห้า สิบห้าออกมาเลย อ่า อ่ะ อ่ะ เลือกเองหนึ่งคำ ได้คำไหนให้แยกพยัญชนะต้นสระแล้วก็ตัวสะกด อ่ะ เด็กๆคะสะกดช่วยเพื่อนหน่อยลูกสะกดว่า น่ารักมาก ยออือบอยืมแต่อย่าตอบนะ เดี๋ยวให้เพื่อนตอบว่าพยัญชนะต้นคืออะไร พยัญชนะต้นคืออะไรลูก
ยอยักษ์ค่ะ
ถูกไหมคะ เก่งมาก สุดท้ายสระอะไรเอ่ย
สระอือค่ะ
อ่า เก่งมาก ตัวสะกดคือตัวอะไรลูก
มอม้า
ถูกไหมคะ อ่า เก่งมากแล้วมีรูปวรรณยุกต์ไหมลูก อ่า ไม่มีปรบมือให้เพื่อน กลุ่มสอง อ่า มาดูถัดไปดีกว่า จอมันจะเคลื่อนนิดนึง อ่า หมุนต่อดีกว่าเลขที่เท่าไหร่นะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เลขที่เท่าไหร่เอ่ย เลขที่ ว้าว ใครสิบสอง ใครสิบสอง อุ้ย ออโต้ ออโต้ โฟโต้ อ่า โฟโต้นะคะ โฟโต้สิบสอง อ่า อ่ะ กดเองครับ อะไรดีเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า ดูเพื่อนด้วยนะคะ อ่ะ เด็กๆคะ สะกดพร้อมกันโห น่ารักมาก ทีนี้มาดูน้องโฟโต้ตอบดีกว่า พยัญชนะต้นคือตัวอะไรลูก
ต่อไป
ถูกไหมคะ ถูกอาสระอะไรลูก
เอือ
อาสระเอือ ตัวสะกดล่ะคะ
นอหนู
นอหนู และรูปวรรณยุกต์รูปอะไรลูก
ไม้เอก
ไม้เอกถูกไหมคะ ถูกปรบมือให้โฟโต้เก่งมาก เอากลุ่มสองออกมาเยอะ อ่า มาดูถัดไปดีกว่า รู้แล้วอ่ะมาดู นะคะ ใครกันเอ่ยจะเป็นคนถัดไป ติ๊กตอก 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 หนึ่ง สอง เลขที่ ยี่สิบสอง กลุ่มสาม มาค่ะ รัสาค่ะ เลขที่ยี่สิบสอง อ่า แป๊บหนึ่งนะคะ อ่า จิ้มเองเลยชอบหมายเลขไหน จิ้มหมายเลขนั้นแหละ ติ๊กตอก อ่ะ สะกดพร้อมกันสะกดว่า น่ารักมาก มออากอมาก พยัญชนะต้นคือตัวอะไรลูก
มอม้า
เก่งมาก สระอา
อา
สระอาเรียกว่าอะไรลูก
อา
อุ้ยพอคุณครูเปลี่ยนคำถามงงเลย สระอาเขาเรียกว่าอะไร สระอาคืออะไรลูก สระอาเรียกว่า สระ นั่นก็คือสระ ตัวสะกด
กอไก่
อ่ะ กอไก่ถูกไหมคะ ปรบมือให้เพื่อน กลุ่มสาม อ่ะ รักษาอยู่ก่อน อ่า เดี๋ยวลองให้หมุนเอง ใจเย็นๆ อ่ะ เอาปากกาจิ้มลูก ปากกาเนี้ย กดคำว่าหมุนหนึ่งครั้ง เออ นั่นแหละ อ่ะ กดระวัง ติ๊กตอก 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 เลขที่ ว้าว ใครสิบสี่ ฮาน่า อ่ะ รักษาวางปากกาลูก รักษาวางปากกา อ่ะ มาดูกันดีกว่า ฮาน่าจิ้มหมายเลขไหนดี เอาวางชิปปากกาเลยลูก มาดูนะ อ่ะ เด็กๆสะกดพร้อมกัน น่ารักมาก มาดูฮาน่าตอบดีกว่า ฮาน่าค่ะ พยัญชนะต้นคืออะไรลูก เก่งมาก และตัวสะกดคือ ถูกไหมคะ ปรบมือให้ฮาน่า กลุ่มหนึ่งจะมีออกไหมเนี่ย ฮาน่าอยู่ก่อน เดี๋ยวให้ฮาน่าเป็นคนหมุน แป๊บหนึ่งนะคะ จับไว้ก่อน เออ เด็กๆคะ ตัวสะกดเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรลูก เรียกว่า อุ้ย อะไรนะ อ่า พยัญชนะท้ายคุณครูเดี๋ยว อ่ะ กดตรงคำว่าหมุนมาดู ติ๊กตอก ติ๊กตอก กดแล้ววางและกลับที่เลย ได้เลขที่ แปดใครเลขที่แปดแปดแปด เลขที่แปดมาครับอ่ะกลุ่มหนึ่งออกมาแล้วเลขที่แปด มา จับปากกาเองเลยนี่ปากกาจิ้มเลยชอบหมายเลขไหนจิ้มเลย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะจิ้มเลยถ้าจะเอาข้างบนเดี๋ยวคุณครูให้หมายอ่ะเด็กๆทุกคนจะกดพร้อมกัน อ่าออวนอวนไม้โท อ้วนเอามาดูกันดีกว่า
ออ่าง
อ่าพยัญชนะต้นคือออ่างสระอะไรคะ
สระอัวครับ
ตัวสะกด
นอหนู
รูปวรรณยุกต์
ไม้โท
ถูกไหมคะ อ่ะปรบมือให้เพื่อนกลุ่มหนึ่งออกมาแล้วอ่า อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวรอสุ่มเพื่อนกันดีกว่าจะได้ใครเอ่ย มาดูเลขที่ถัดไปจับปากกาเลยกดคำว่าหมุนหนึ่งสองสามเลขที่อะไรนะ ใครยังไม่ไปเลขที่ ใครยี่สิบเอ็ดอ่าน้องเกล ถ้าจะเอาเลขสูงๆนะคะอ่ะเผื่อใช้เลขสูงๆอ่ะเอายี่สิบสองอ่ะเด็กๆทุกคนจะกดพร้อมกัน อ่าน่ารักมากนั่งดีๆค่ะน้องไตเติ้ลปลออูกอปลูกเกลค่ะพยัญชนะต้นคือตัวอะไรลูก ทำไมเป็นปอปลากับลอลิงคะ อ๋อมันควบกันแล้วสระคืออะไรลูก ตัวสะกด ถูกไหมคะเด็กๆอ่าปรบมือให้น้องเกลน้องเกลยังอยู่ต่อ รอหมุนเพื่อนน้องเกลนะคะ อ่ารอหมุนเพื่อนก่อนมาดูกันดีกว่า นี่ หมุนเลยกดคำว่าหมุน ติ๊กตอกเลขที่เท่าไหร่นะกลุ่มหนึ่งจะออกมาหรือเปล่า กดแล้วกลับเลยเลขที่ ยี่สิบสามยี่สิบสามอยู่ไหนอะกลุ่ม อ่า ต้นข้าว จับเดี๋ยวนะคะ อ่าลูกเผื่ออยากได้ข้างบน ติ๊กตอกชอบเลขไหน อ่าทุกคนปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง ปรบมือสองครั้งสตังกับ มาร์ทนะคะคุณครูขอหักคะแนนเพราะว่าเพื่อนอ่าน แล้วเล่นคุณครูบอกแล้วว่าถ้าน่ารักทำโทษน่ารักถ้าไม่น่ารักอาจจะไม่คัดลายมือนะคะกลุ่มหนึ่งอ่ะ ทุกคนสะกดพร้อมกันค่ะ อ่ะออกออกพยัญชนะต้นคือตัวอะไรลูก
อ่าง
เก่งมาก อ่ะ สระอะไรคะ ออ่าง สระอะไรลูก
สระอ
อ่า ตัวสะกดคืออะไรลูก
กอไก่
มีรูปวรรณยุกต์ไหม
ไม่มี
อ่ะ ถูกไหมคะ อ่ะ ปรบมือให้ต้นข้าว เก่งมาก ลงอยู่ก่อน มาดูกันดีกว่า มาดูกันดีกว่าเพื่อนจะจิ้มได้เลขไหนนะ อ่า หมุนเลย ปากกาไปไหนเอ่ย อ่า ปากกา แป๊บนึงนะลูก อ่ะ จิ้มเลย จิ้มแล้วไปได้ เลขที่ออก เลขที่สอง ใคร ใครเลขที่สอง พีค พีคมาเลย มาดูกันดีกว่า นี่ อ่ะ ชอบหมายเลขไหน หมายเลขนั้นเลย เลขที่ อ่ะ ทุกคนสะกดพร้อมกัน อ่ะ กอเอบอเก็บ พยัญชนะต้นคือตัวอะไรลูก
กอไก่
สระ
สระเอกครับ
อ่า ตัวสะกด
บอใบไม้
รูปวรรณยุกต์มีไหมคะ
มีครับ
อ่า รูปวรรณยุกต์มีด้วยอยู่ตรงไหนเอ่ย
ไม่มี
มีหรือไม่มี
ไม่มี
อ่า ไม่มีถูกไหมคะ อ่ะ ปรบมือให้พีค พีครออยู่ก่อน เดี๋ยวพีคมารอเลือกเพื่อนก่อนว่าจะได้หมายเลขที่เท่าไหร่จะได้ลุ้นไปด้วย อ่า มาดูกลุ่มไหนจะได้ไก่ย่าง ใครนะ อ่ะ กดหมุนติ๊กตอก ติ๊กตอก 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 เลขที่ อ่า ใครเลขที่สี่ มาเลย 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 อ่า สักครู่นะคะ อ่าลูก อ่า เอาอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวเผื่อ อ่ะ ถึงไหมคะ ทุกคนสะกดพร้อมกันค่ะ น่ารักมาก นั่งดีๆครับ ไตเติ้ล คอเอยอเคย พยัญชนะต้นครับ
คอควาย
สระครับ
เอ
ไหนสะกดคำว่าเคยให้คุณครูฟังหนึ่งรอบสิ อ่า สรุปใช้สระเออหรือสระเอ
สระเอครับ
อ่า ตัวสะกด
ยอยักษ์ครับ
ปรบมือให้ไตตัน เดี๋ยวไตตันอยู่ก่อนกลุ่มสาม สงสัยวันนี้ครู หนึ่งไม่ค่อยน่ารักแน่ๆเลยก็เลยไม่ได้ค่อยได้กลุ่มหนึ่งเท่าไหร่ อ่า มาดู ไม่เป็นไรลูก อ่ะกดหมุนกลุ่มหนึ่งแน่ๆครั้งนี้ ติ๊กตอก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 เลขที่ออกเลขที่ ยี่สิบแปดใครยี่สิบแปดใคร อ่าชมพู ชมพูมาแล้ว อ่ะชมพู อ่ะลูก มาดูชมพูจะได้คำว่าอะไรออกกูดอ่ะทุกคนสะกดพร้อมกัน อ่าสออาวสามพยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะ สระอะไรลูก ตัวสะกดอะไรคะ
วอแหวน
มีรูปวรรณยุกต์ไหมลูก อ่ะถูกไหมคะ อ่ะปรบมือให้ชมพูเก่งมาก ชมพูอยู่ก่อน เดี๋ยวชมให้ชมพูเลือกเพื่อน อ่า มาดู อ่ะปากกาอยู่ข้างล่าง นี่ไงคะ อ่ะ หยิบเลย กดหมุน คุณครู โอเคยังมี อ่ะ จะได้รู้ว่าเลขที่ ใครยี่สิบเก้าอ่า ยี่สิบเก้ามาแล้ว อ่ะมาดูกัน อ่ะ จิ้มเลขที่ออกเลขที่ สิบสะกดว่า อุ้ยสะกดว่า นั่งดีๆครับนั่งดีๆลูกอ่านั่งดีๆอ่ะ สระพยัญชนะต้นตัวสะกดวรรณยุกต์พยัญชนะต้นคือตัวอะไรลูก
ลอลิง
สระค่ะ
สระเอ
ตัวสะกดค่ะ
นอหนู
รูปวรรณยุกต์
ไม้เอก
ถูกไหมคะเก่งมากปรบมือให้เพื่อน อ่ะจับปากกา นั่งไม่ดีนั่งหลับนะมาดูเพื่อนดีกว่า อ่า ติ๊กตอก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 นั่งดีๆค่ะเลขที่ ใครยี่สิบเจ็ด ใบเอาของขวัญ ของขวัญ อ่ะนี่ค่ะ มาดูของขวัญจะได้คำว่าอะไรสะกดพร้อมกันสะกดว่า น่ารักมากวออาดอวัด พยัญชนะต้นคือตัวอะไรลูก สระอะไรคะ ตัวสะกดค่ะ มีรูปวรรณยุกต์ไหมคะ ปรบ มือให้ของขวัญเก่งมากของขวัญอีกคนสุดท้ายอ่าของขวัญจับปากกาลูกปากกา มาดูคนสุดท้ายอ่าติ๊กตอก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 ใครเลขที่ห้าภูมาติ๊กตอกเร็ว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 ภูมาน่ารักเห็นไหมกลุ่มหนึ่งอ่าภูมามาครับ มาลุ้นช่วยภูมากันอ่าครับผมจิ้มเลขไหนดีอ่ะทุกคนสะกดพร้อมกันอ่าออื่นออื่นไม้เอกอื่นภูมาครับคำว่าอื่นพยัญชนะต้นคือตัวอะไรลูก
สามครับ
โอ้สระอะไรครับ
อือครับ
ตัวสะกดแล้วลูก
นอหนู
รูปวรรณยุกต์ครับ
ไม้เอก
ถูกไหมคะปรบมือให้ภูมาเก่งมากตบมือห้าครั้งโอเคอ่ะทีนี้คุณครูจะมาดูแล้วสรุปเมื่อกี้เข้าใจไหมลูกเข้าใจไหมอ่ะไหนใครไม่เข้าใจยกมืออ่าไม่เข้าใจเพราะว่ายังไม่ถึงเลขที่ตัวเองเดี๋ยวไว้ทำกิจกรรมตอนใหม่ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะมารวมคะแนนเด็กๆดูค่ะเก้ารวมกับสิบได้เท่าไหร่ลูกอุ้ยไม่รวมต่อแล้วหลังตรงค่ะลูกหลังตรงมือสองข้างอยู่บนโต๊ะมือสองข้างอยู่บนโต๊ะโอเคเก้ารวมกับสิบเป็นบวกอีกสิบเมื่อกี้เป็นยี่สิบเก้าสิบบวกสิบเป็นยี่สิบบวกอีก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 สิบเจ็ดสิบอ่ะสิบบวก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 สิบทีนี้ปรบมือสองครั้งสรุปว่าพยัญชนะต้นคืออะไรลูกอุ้ยพยัญชนะต้นคืออะไรลูกตัวที่เราออกเสียงก่อนเป็นยังไงคะตัวแรกอ่ะเอาใหม่พยัญชนะต้นคืออะไรลูกโอ้สงสัยครูจะพาเริ่มเรียนใหม่แล้วแหละอ่ะตั้งใจตอบอีกหนึ่งครั้งพยัญชนะต้นคืออะไรลูกตัวที่เราออกเสียงก่อนตัวแรกและพยัญชนะท้ายก็คือตัวที่เราเป็นยังไงออกเสียงท้ายทีหลังนะคะทีนี้กลุ่มนี้ได้คะแนนเยอะอ่ะกลุ่มหนึ่งคุณครูมีสามหมายเลขให เลือก กลุ่มสอง เลือกหมายเลขอะไรหนึ่งสองสาม กลุ่มสองใครเลือกหมายเลขหนึ่งยกมือ ใครเลือกหมายเลขสอง ใครเลือกหมายเลขสาม เลือกหมายเลขหนึ่งนะ กิจกรรมทบทวนความรู้นะคะ หมายเลขหนึ่ง กิจกรรมทบทวนความรู้ ให้เด็กๆบอกพยัญชนะสระ ขอตัวแทนนะคะ กลุ่มกลุ่มนี้ค่ะ กลุ่มนี้ใจเย็นๆ ทีละกลุ่ม อ่ะเบล ธนา ออกูส สรุปว่ากลุ่มสองออกมาหมดเลยมา มาเร็ว กลุ่มสองมาหมดเลย มีเวลาให้สามนาทีในการลากตอบ เวลา อ่ะ ฟังกติกา ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ทุกคนปรบมือสองครั้ง จะมีคนหนึ่งเป็นคนจิ้ม คนอื่นเป็นคนบอกเพื่อนนะคะ คนหนึ่งจิ้ม คนหนึ่งบอกเพื่อน เพราะฉะนั้นทุกคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองหันหน้าไปหากระดาน หันหน้าไปหากระดานค่ะกลุ่มสองอ่ะ หันหน้าไปหากระดาน อ่า อ่า หันหน้าไปหากระดานนะคะ อ่า แล้วลูก เห็น เห็นแล้วตกใจเหรอลูก แป๊บหนึ่งนะ อ่า มาดูกัน ใครเป็นคน ใครเป็นคนอันนี้ ใครเป็นคนจับ อ่ะ โอเค ที่เหลือมาเร็ว เริ่มมีสามนาที อ่ะ เริ่ม ที่เหลือมาอยู่ใกล้ๆ เราบอกเพื่อน กดเริ่มได้เลย ใครยังมา ใครอยู่ข้างหน้าต่างคุณครูหักคะแนนนะ ขยับมาจอค่ะ อ้าว เริ่ม ที่เหลือมาทางนี้ ฮาน่า โชกุนมาทางนี้ อุ้ยเงียบแน่ๆ ก็บอกเพื่อนสิลูก อันดับแรกหนูจิ้มมา อะไรมีเสียงวรรณยุกต์โท อุ้ยยืนนิ่งเป็นการร่วมกิจกรรมที่ไม่รู้เรื่อง อ่ะ เดี๋ยวให้ทีละคน อ่ะ ถัดมา อะไรเอ่ย อยู่ไหน อ่ะ ช่วยกัน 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 ฮาน่ามานี่เร็ว มานี่เร็ว อ่ะ ฮาน่าไปหาเพื่อนเลยลูก เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ช่วยกัน ตัวสะเอามาทีละข้อ อ่ะ ตัวสะกดงองู อะไรต่อ รูปวรรณยุกต์มีสามนาทีเองนะ เวลาที่เหลืออยู่ข้างบนสุดนะ อ่ะ อยู่ไหนนะ ลากลงมาเลย อ่า ไปให้ความร่วมมือกับเพื่อนหน่อยครับ สุดหล่อ ใครอยู่ข้างหน้าเลยมองไม่เห็นมาอยู่ข้างหน้าเลย เออ นั่นแหละ อยู่ไหนนะ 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 อ่ะ อุ้ย เหลือหนึ่งนาทีสามสิบวิ เหลือหนึ่งนาทีส สิบวิ เหลือหนึ่งนาทีสามสิบวิ โอ้ มีกลุ่มหนึ่งช่วยเพื่อนด้วย อุ้ย เหลือ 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 อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ ว้าว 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 เหลือสองคำแล้ว กลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่งช่วยเพื่อน กลุ่มหนึ่งช่วยเพื่อนแล้ว อ่า อ่า สุดท้าย สุดท้าย อ่ะ กดส่งคำตอบ กดส่งคำตอบ ถ้าจะแก้ต้องเอาขึ้นไปข้างบนก่อนลูก เอ้า อ้าว ทันไหมเนาะต้องอย่าให้หมดเวลาก่อนนะ อ่ะ กดส่งคำตอบได้มั่นใจแล้ว มาดู กดส่งเลย ติ๊กตอก ว้าว คูณสี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคูณสิบเป็นเท่าไหร่คะ เป็นเท่าไหร่ลูก อุ้ย เจ็ดคูณสิบเป็นเท่าไหร่ลูก อ่า ปรบมือให้กลุ่มสอง ปรบมือ กับที่ให้ไวสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ได้กี่ข้อลูก เจ็ด เจ็ดคูณสิบเป็น อุ้ย กลุ่มสองไม่เอาคะแนนให้กลุ่มคนหนึ่งเนาะ เจ็ดคูณ เจ็ดคูณสิบเป็น เจ็ดสิบ อันนี้คะแนนไม่ลงข้างหน้าแล้วนะ อ่ะ กลุ่มถัดมากลุ่มสอง เลือกหมายเลขไหนเหลือ อ่ะ กลุ่มสามลูก เหลือหมายเลขสองกับสามเอาหมายเลขไหนดี ไหนไหนใครเอาสามยกมือ หมายเลขสามนะ อ่ะ กลุ่มสามออกมาที่เหลือนั่งดูเพื่อนให้กำลังใจเพื่อน กลุ่มสามทุกคนออกมา กลุ่มสามทุกคนออกมา อ่ะ กลุ่มสามค่ะ มา ขยับมาใกล้ๆลูก ขยับมาข้างหน้า ไหนใครจะเป็นคนกด ขอหนึ่งคน อ่ะ ให้น้องฟ้า เปลี่ยนกันนะลูก เปลี่ยนกัน ขยับมาใกล้ๆที่เหลือ แป๊บหนึ่งนะลูก เดี๋ยวคุณครู เปิดเพลงให้ไม่ง่วงก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวง่วงนอนไม่ดี อ่า นี่แหละจะได้จำบ่อยๆ ร้องได้ อ่า ร้องได้ก็จะได้จำได้ อ่า เชิญเริ่มเลย
จำเอาไว้สระของไทยนั้นมีมากมาย
อ่า มาดู ช่วยกัน ช่วยกัน
สระมีกี่เสียงออกสำเนียง
อ่าสระ ว้าว
อย่างไร
ช่วยกัน ช่วยกัน
สระนั้นมีหลายที่
อันไหน อันไหน อันไหน
สระแค่นี้แค่เพียงส่งคำดีๆต่อพยัญชนะไทย
ว้าว เออช่วยเพื่อนด้วย
เติมเต็มคำความหมายคือสระของไทย
ช่วยเพื่อนด้วย อ๋อ โอเค กลุ่มสอง หักคะแนนน้องชนะ
มีหลาย เลือกใช้ในทุกกรณี
อ่า มา
อ่านอย่างไร
ตั้งใจดูเพื่อนเพื่อนทำถูกไหม
สระอ่านอย่างไรอ่านตามกันได้ตรงนี้ทันที
ช่วยกันช่วยกัน อ้าวเหลือสองนาทีสองนาที สองนาที อ่าสองนาที
จำเอาไว้สระของไทยนั้นมีมากมาย
อ่า
สระนั้นมีกี่เสียงออกสำเนียงฟังจาก
อ้าว
สระ
ว้าว ช่วยกันดีมากเลย
นั้นมีหน้าที่มาส่งคำดีๆพยัญชนะไทยเกิดเป็นคนใหม่มีความหมายคือสระของไทย
อ่า เอาเด็กๆเอาอันที่มั่นใจก่อนสิลูกเหลือหนึ่งนาทีครึ่งน่ะ
แล้วแต่จะเลือกใช้
เอาอันที่มั่นใจก่อนอะไรไม่มั่นใจเอาออกก่อน
อ่านอย่างไร สระนั้นอ่านอย่างไรอ่านตามกันได้ตรงนี้ทันที
นั่นเห็นไหมเพื่อนบอกว่าเออ ช่วยกันดีมากเลย อ่า มั่นใจแล้วส่งคำตอบ ส่งคำตอบ ปึ๊บกดไหม สามสี่ห้า โอ้ น่ารักมากอ่ะปรบมือให้กลุ่มสามสิบคูณสิบเป็น กลุ่มสามสิบคูณสิบเป็นเท่าไหร่ลูก เอายี่สิบคะแนนใช่ไหมสิบคูณสิบเป็นยี่สิบ เท่าไหร่นะลูก หนึ่งร้อยเก่งมากอ่ะกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่หนึ่งลุกมา กลุ่มที่หนึ่งไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วกลุ่มที่หนึ่งเหลือหมายเลขอะไรคะ หมายเลขสองอ่ะกลุ่มที่หนึ่งทุกคนออกมาช่วยช่วยกัน ใครเอ่ยน้องทามเหรออ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงอย่าเพิ่งเริ่มเดี๋ยวเวลาหมดเดี๋ยวคุณครูเปิดเพลงต่อก่อน อ่ะ เดี๋ยวคุณครูเปิดเพลงต่อก่อนแป๊บนึง
สวัสดีสวัสดีกันทุกคน เร็วๆมาร่วมร้องเพลงด้วยกัน
อ่ะลูก อ่ะ สามสี่เริ่มเลย
อา
อ่ะไปช่วยเพื่อนอยู่ข้างๆอยู่ข้างหน้า อ้าวอะไรนะ
ใช่ไหม
อะไรนะ โอ้ข้างในมีคนช่วยเยอะเลยนั่งดีๆค่ะลูกของขวัญค่ะ อ่าสระอัวอุ้ยเพื่อนช่วยเยอะเลย อ่าช่วยเพื่อนด้วย อ่า
ท่องได้
อ่าคำไหนดีคำไหนดีนี่ช่วยเพื่อนเลยลูกเออ อุ้ยเพื่อนช่วยเยอะเลยเหลือสองนาที
ไอ
เหลือสองนาที
และสระ
อ่าอุ้ยเก่งมาก เมื่อกี้ตัวสะกดนู่นดูกับเพื่อนแล้วลูกนี่ดูกับเพื่อนนู่น โอ้ เพื่อนกลุ่มอื่นช่วยเยอะมากเลย อ่า อะไรนะ อะไรนะ เหลือหนึ่งนาทีห้าสิบวิ เหลือหนึ่งนาทีห้าสิบวิ โอ้ ถ้ามั่นใจแล้วกดส่งได้เลย มาดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เย้ อ่ากลับที่ให้ไว สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ วางไว้ด้านหน้าเลยครับ สาม สอง หนึ่ง ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง อ่ะ ได้อะไรลูก จากการทำกิจกรรมเมื่อกี้ ฝึก ฝึก อ่ะ ฝึกความคิด ฝึกสมองอะไรอีก สนุก อะไรอีก สนุกสนาน อะไรอีก อุ้ย ความรู้เรื่องอะไรดี อันนี้สำคัญเลย ความรู้ ความรู้เรื่องอะไรลูก สระ พยัญชนะ วรรณยุกต์ และตัวสะกดโหเก่งมาก ปรบมือให้ตัวเอง หลังตรง อ่ะ สาม สี่ อ่ะแบบนี้หน่อย อุ้ยโตโต้ น่ารักมาก ปรบมือให้เพื่อน